แต่ตามหัวข้อเลยดิฉันควร ชวนคุณจิติมาคุยเรื่องนี้วันนี้เนื่องจากดิฉันเจอหลายท่านแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ช่วงนี้ห่วงแผนเกษียณของตัวเองว่าโควิดมันทำทุกอย่างพังหมดรวมถึงแผนเกษียณด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่แบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆตอนนี้แค่ทำให้ยังไงคือบางคนบอกอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องเงินเกษียณได้ไหม เอาให้ผ่านสิ้นปีนี้ไปก่อนยังยากเลย
อืม
ก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็รู้กันแหละเราพูดมาตลอดนะคุณจิติมาว่าตอนนี้ทำอะไรอ่ะสำรวจตัวเองก่อนสิ
ค่ะ ใช่ อืม
มีสภาพคล่องมีเงินสำรองพอไหมพอถึงสิ้นปีนี้ไหมเอาถึงสิ้นปีนี้ก่อน
ค่ะ
นะคะวางแผนการใช้จ่ายลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบว่าคนที่จังหวะเนี้ยคนต่อให้ไม่สนใจเรื่องเงินเงินทองทองเลยอ่ะเขาก็จะต้องทำเรื่องพวกนี้
อืม
ต่อให้ที่ผ่านมาเขาแบบ ไม่เป็นไร เรื่อยๆใช้งานเรื่อยๆ
หย่อนยานอาจเพราะว่าเรามีรายได้เข้ามาตลอดไงคุณกาญจนาแต่ตอนนี้หลายๆคนเห็นละรายได้ลดหรือรายได้หยุดชะงักเนี่ยเพราะฉะนั้นแผนต้องเป๊ะกว่าเดิมต้องแบบ
ใช่
รัดกุมอะนะต้องมองไปข้างหน้าตลอดเวลานะคะอืม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นพอถึงจุดนี้เนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็จะเขาเรียกอะไรอะมานั่งมอนิเตอร์ตัวเองแล้วว่าแบบ
อืม
มีหนี้เท่าไหร่รายได้ลดลงไปเท่าไหร่หนี้นี่เดินเข้าไปไกล่เกลี่ยได้ไหมกรณีเจ็บป่วยมีเงินสำรองหรือยังอะไรยังไงคือไอ้อันเนี้ยเป็น
อืม
เบื้องต้นเลย ที่โควิดบอกให้เราทำ ตอนนี้เป็นเบื้องต้นเลยที่โควิดบอกว่าถ้าแกไม่ทำแกไม่รอดแน่ๆอะไรอย่างนี้ถัดมาเราก็ต้องดูนะว่าแบบว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยไอ้แผนการลงทุนต่างๆมันกระทบไหม
อืม
คือบางเหมือนดิฉันลง dollar cost average ไว้ใช่ไหมคุณจิติมา
ค่ะมีไหมมีไหม
dollar cost มีไหมคืออะไรคะ
มีปรับขยับแผนตัวเองไหมคุณกาญจนากระทบไหมอ่าถามนิดนึง
ยัง ไม่ปรับเลยอ่ะคุณจิติมา
ค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ปรับเลยนะก็เนี่ยแต่
ยัง DCA ต่อเนื่องอืม
ใช่ค่ะก็จะบอกทุกคนว่าแบบ ลองวิเคราะห์ดูว่าตัวเองไปไหวไหมอะไรยังไง คราวนี้เนี่ยสมมติว่าวิเคราะห์เสร็จแล้วไปไม่ไหวจริงๆนะคะ
ค่ะ
แนวทางในแก้ปัญหาเขาก็เลยบอกเลยว่า ตอนนี้พัก ชะลอลดเนี่ย3 อย่างนี้พักชะลอลดทั้งออมทั้งลงทุนเอาไว้ก่อน
อืม ค่ะ
เอาไว้ก่อนไม่ต้องรู้สึกผิดแบบที่คุณจิติมาพูดบางคนรู้สึกแบบตายแล้ว ปีนี้ออมเงินไม่ได้ตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยนะเรารับรู้ร่วมกันว่านี่มันเป็นสถานการณ์ไม่ปกติ
อืมอืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นลดเงินลงทุนหรือ หยุดพักการลงทุนออกไปก่อน
อืม
RMF ที่ว่าต่อเนื่องทุกปีทุกปีเพื่อใช้บางคนเอามาลดหย่อนภาษีเนาะ
ค่ะ
หยุดลงทุนได้ปีเว้นปีโดยไม่ผิดเงื่อนไขขอให้รับรู้เอาไว้เพราะฉะนั้น
ใช่ ถ้าไม่ไหวหยุดปีนี้ไม่ต้องต่อเนื่องได้ไม่ผิดกฎไม่ผิดใดๆทั้งสิ้นไม่ถูกปรับอ่า
ปีนี้ก็ หยุด ได้ ไม่ผิด ไม่ผิดเลย
ค่ะ
ก็หรือบางคนแบบยังพอไปได้แต่แบบปริ่มปริ่มลงทุนในจำนวนที่น้อยลงตาม
อืม ค่ะ
รายได้ที่น้อยลง
ใช
หรือความสามารถในการลงทุนที่น้อยลงนะคะ
่ ค่ะ
ก็อันเนี้ยเป็นเรื่องที่อันดับแรกเลยที่คุณจะต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคำนึงว่าโอ้ฉันตั้งเป้าไว้แบบว่า50 ล้านฉันจะเกษียณด้วย50
เออ
ล้านฉันถอยไม่ได้ฉันเหนื่อย
อืม ค่ะมันจะไปเพิ่มความกังวลนะมันจะไปเพิ่มความกังวลใจไม่เป็นไรนะคะถ้าสมมติว่ามันฝืดเคืองคือตอนนี้หัวใจสำคัญของโควิดนะคุณกาญจนาเราคุยกันเสมอคือสภาพคล่อง
พูดเลยว่าเหนื่อย
นะ
สภาพคล่อง
ถ้าสภาพคล่องมีปัญหา มันรวนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์สภาพคล่องก่อนส่วนเรื่องเงินออมเรื่องแผนเกษียณมันเป็น priority ที่รองลงมาได้นะวันนี้นะอืม
ใช่ อ้าวถัดมาค่ะประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เกษียณอายุประกันบำนาญประกันชีวิตควบคู่กับการลงทุนนะบางคนมี
ค่ะ
unit link อะไรเงี้ยนะคุณจิตติมาเนาะ
อืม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 
แบ่งชำระได้ไหม
ค่ะ
บางคนเคยจ่ายเป็นรายปีแล้วมันเป็นเงินก้อนใหญ่ไง
อ่า
ราย3 เดือนได้ไหมราย6 เดือนได้ไหมหรือขอลดเบี้ยที่ชำระทุนประกันให้ลดลง
ค่ะ
ทำได้อันนี้ทำได้
ใช่
หรือกรณีค้างชำระเบี้ยเกินกำหนดให้บริษัทกู้เงินอัตโนมัติจากมูลค่ากรมธรรม์
อืม ค่ะ
เอามาชำระเบี้ยแทนไปเลย
ใช่
ส่วนพวกที่เป็น unit link ถ้ามูลค่าการลงทุนมีมากพอสำหรับที่จะชำระเบี้ยในส่วนค่าประกันนี้นะคะสัญญาเพิ่มเติมและค่าธรรมเนียมเราสามารถขอพักชำระเบี้ยได้
อืม อืมค่ะ
ซึ่งไอการพักชำระเบี้ยเนี่ยได้รับความคุ้มครอง
ไม่กระทบด้วยใช่ไหมคะไม่กระทบ
ได้รับความคุ้มครองเดิมด้วยนะ
ค่ะ
นะคะขอลดเบี้ยชำระได้ ความคุ้มครองผลประโยชน์ก็อาจจะลดลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ประมาณนี้เนี่ยแต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องขยับตัวถ้าเรารู้สึกเราไม่ไหวแล้วแล้วก็
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้นนะคะซึ่งการลดอ่ะมันท้ายที่สุดอ่ะ ไอ คือเราต้องยอมรับก่อนเบื้องต้นเราต้องยอมรับความไม่ปกติในปี2ปีนี้ก่อนคุณจะเดินต่อไปได้ว่าแผนเกษียณคุณยังไม่พังก็ได้
อืม ใช่
<laughs> เดี๋ยว
ค่ะ
ให้หมดโควิดแล้วเราค่อยมาหรือปรับขยับแผนถึงตอนนั้นเรามานั่งดูกันว่าเราจะ
อืม
เดินหน้าไป
ปรับยังไงอ่า
ปรับยัง มันไม่พังหรอกขอแค่คุณประคองเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ปรับและทำตามแผนสำหรับแผนเกษียณที่เราได้วิเคราะห์ปรับแผนในช่วง ตอนนี้ที่มันรอวันฟื้นหมายถึงต้องมาช่วงนี้ไปก่อนนะที่รอวันฟื้น
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นกองทุนต่างๆนานาที่จัดให้มันเหมาะสมกับเรา อย่างเช่นที่ผ่านมาสมมติว่าเรา ปี2ปีเนี้ยเราลดลงเราลดเงินลงทุนลงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยไปวางแผน speed ในช่วงข้างหน้าเอ๊ะถ้าวางแผน speed มันมีproduct ไหนมีอะไรไหมที่
อืม
ตอนนั้นถึงเวลานั้นพอจะ speed ได้หรือเอาละถือจังหวะหรือปรับขยับพอร์ตเลยก็แล้วกันที่ผ่านมาก็ตราสารหนี้มาตลอดอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะปรับเลยอาจจะเป็นเออหรือจะไปหุ้นแล้วงุมถ้ามัวงุมงามอยู่แบบอันนี้เอาเราอาจจะแบบไม่ทันทำแผนเสร็จเราพังได้อะไรแบบเนี้ยก็ถึงจังหวะนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสหรือปรับขยับพอร์ตพอดี
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม มันจะ ค่ะ ตอนนี้ประคองไปก่อนเนาะคุณกาญจนา
อืม
มัน speed ได้ พอถึงเวลาถ้าสถานการณ์ทุกอย่างแบบดีขึ้นเนี่ย
speed ได้ speed ได้
เราเพิ่มน้ำหนักได้
อืม
เพิ่มน้ำหนักสินทรัพย์ที่เสี่ยงเพิ่มมากขึ้นที่อาจจะทำให้ผลตอบแทนในพอร์ตเราดีขึ้น แล้วก็ถ้าช่วงนั้นสถานการณ์คลี่คลายเราก็อาจจะ
อืม
สบายใจในการที่จะลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไปเนาะอืม
อ่า ใช่ใช่ก็แต่ก็อย่าลืมเนาะว่าปรับแล้วก็ต้องแบบ
ค่ะ
เราก็ต้องติดตามอ่ะคือช่วงนี้ถือเป็นช่วงปรับให้มันผ่านจุดนี้ไปได้
ค่ะ
การปรับเนี้ยมันจะทำให้แผนเกษียณที่คุณวางไว้อะมันไม่พังนะ
อืม
มันเหมือนค่อยๆขยับตัวค่อยๆขยับตัวแต่แผนเดิมอ่ะมันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ยังอยู่ค่ะเนาะ
ยังอยู่ใช่
นี่ถ้าฟังดูทุกอย่างเจรจาได้หมดหรือแม้กระทั่งเนาะเนี่ยประกันเนี่ยเราคุยได้หมดใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอืม
กองทุนเนี่ยใครเคย DCA อ่ะก็ลดได้หรือแบบเดี๋ยวนี้มันโชคดีถ้าใครอยากคงเดี๋ยวนี้หลายๆกองขั้นต่ำเขาก็ไม่มีไงคุณกาญจนาถ้าเพื่อแบบความสบายใจจะเท่าไหร่ที่เราไหวก็ได้เนาะบางกองไม่มีขั้นต่ำบางกองขั้นต่ำ500อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ค่ะ อ่า ได้ อ่าใช่
เออเอาที่เราสบายใจแล้วก็แผนการเงินไม่เสียอืม
อ่า อืมอันนี้ไม่เสียค่ะก็ได้เหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะดิฉันไปเจอ เขาเรียกอะไรนะบทความชิ้นหนึ่งของแบงก์ชาติค่ะเขาก็เหมือนแบบมันเหมือนประมวลผลทั้งที่จริงเนี่ยบทความชิ้นนี้ออกมา
ค่ะ
ก่อนที่จะ โควิด3ไหม ก่อนทองหล่อด้วยซ้ำแต่
อืม
ยังถือว่ามาพอมานั่งอ่านแล้วจริงๆคือมันยังใช้ได้จริงๆก็คือบทเรียนที่หนึ่งที่เราได้เลยก็คือว่า <coughs> ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ค่ะ
อันนี้แบงก์ชาติไม่ต้องประมวลทุกคนก็จะรู้ดีเนาะ
อืม
เจ้าของธุรกิจพนักงานทั่วไปฟรีแลนซ์ทุกคนประสบปัญหาที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนทั้งนั้นเลยนะฮะก็ยอดขายตก
ค่ะ
ยอดส่งออกได้น้อยลงไม่สามารถเปิดร้านได้ชั่วคราวรายได้ที่เคยมีมันก็ต้องลดลงดังนั้นเนี่ย
อืม
โควิดแล้วโควิดเนาะมันก็สอนให้เรารู้ไงว่าแบบ ความไม่แน่นอน ความแน่นอน
คือความไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
ไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่ ไม่มีอะไรแน่นอน
เนาะ ค่ะ
บทเรียนที่สองนะคะที่เขาบอกไว้เลยก็คือ วินัยการเงินคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณผ่านโควิดครั้งนี้ไปได้
อืมอันนี้ใช่เลย
เขาบอกว่าผู้ที่รอดจากความเดือดร้อนเรื่องเงินในวิกฤตช่วงนี้ไปได้ กลุ่มหนึ่งคือผู้ที่มีวินัยทางการเงิน
ค่ะ
มีเงินออมสำรองเก็บไว้ในยามจำเป็นในยามฉุกเฉิน
อืม
ไม่ก่อหนี้เกินตัวการมีวินัยทางการเงินจึงเป็นคีย์สำคัญที่จะช่วยบรรเทาปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงปี2ปีนี้ได้
ค่ะ ใช่เราต้องเป็นวินัยที่เราทำมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคุณกาญจนา
ใช่
เนาะเพราะคือ
วินัยตอนนี้
<laughs> มันมาเริ่มตอนนี้มันคือวินัยมันเป็นเรื่องของการเห็น ผลในอนาคตนะมันไม่ได้ทำวันนี้แล้วเราจะคือเห็นนะเห็นวันนี้แหละแต่ว่าถ้าเห็นอย่างชัดเจนอ่ะมันต้องเป็นเห็นในอนาคตอันนี้ใช่เลยคุณกาญจนาพอรอบนี้ถ้าใครไม่มีวินัยใครไม่ได้เก็บเงินออมใครไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินใครก่อหนี้เยอะเกินตัวตลอดแม้ว่าจะมีรายได้เยอะแค่ไหนที่เคยมีแต่ถ้ามันหยุดชะงักทุกอย่างจบเลยนะคุณกาญจนา
อืม อืม ค่ะ อืม อืมใช่
เราเห็นหลายเคสที่เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะก็เนี่ย ถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันผ่านรอบนี้ไปได้นะถ้าคุณเป็นผู้รอดจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ค่ะ ให้
หลังจากนี้
เริ่ม
ท่องไว้เลยวินัย พอมีเงินมีรายได้มาแบ่งเงินออมไว้ก่อนเลย
อืม
อย่าเพิ่งใช้ไอ้ที่เหลือมีเท่าไหร่มันใช้อ่ะมันก็ใช้พออยู่แล้วไงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แบ่งเงินออมไว้ก่อน ทันที
อืม
ได้มา20,000เก็บไว้ก่อน 2,000
อืม อย่างน้อยก็แบบ 10%นะสัก 10%ขั้นต่ำ
เอาเดี๋ยวไม่ รู้โควิดจะมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อาจจะ3,000ก็ได้ถ้าคุณไม่ได้มีหนี้หรือยังไม่ได้สร้างหนี้อะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
แล้วที่เหลือก็มันเป็นเรื่องที่ พูดยากเนาะดิฉันว่าถ้าเราเจอแบบ8/8 7/7
อืม
9/9คือการควบคุมตัวเองอ่ะไม่ใช่ใช้จ่ายอ่ะมันเป็นเรื่องที่พูดยากมากที่สุดเลยคุณจิติมา
ต้องหาเครื่องมือต้องหาเครื่องมือมาช่วยคุณกาญจนาถ้าใครที่รู้ว่าเราไม่สามารถเก็บเองได้ต้องนี่เลย
ใช่ไหม อืม อืม
DCA ออมอัตโนมัติหรือ
อืม
ฝากประจำอะไรก็ได้คุณกาญจนาเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่า
ไม่ ไอ
จุดอ่อนเราคืออะไร
ตัวการออมอ่ะดิฉันเข้าใจไงไอตัวที่มันท้าทายความรู้สึกและท้าทายทุกคนก็คือ
อืม ค่ะ
ฉันจะสู้ยังไงกับไอ้ส่วนลดกับไอ้
อ๋อ
เจ็ด
อ๋อโอเคเข้าใจ
7/7 8/8อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแล้วเดี๋ยวนี้มันมีทุกเดือนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ปิดแอปหนีไหม
ฮะ
<laughs> ดิฉันเจอเพื่อนปิดแอปหนี
หักดิบหักดิบ
ปิดช่องทางหักดิบเออ
ได้ผลไหมไปถามเขาก่อนได้ผลเปล่า
ปิด อืม
อยากรู้เหมือนกันคนที่หักดิบตัวเองแบบนี้ท้ายที่สุด ปิดแอปพวกนี้เอ้าตายแล้วเลื่อนฟีดมาเจอ Instagram ใน Facebook อะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้โผล่มาแค่คิด
ค่ะ ใช่แค่คิดก็มาแล้วอ่ะคุณกาญจนาเป็นการตลาดที่น่ากลัวมาก
แค่คิดว่า เออ อืม ไม่รู้
เนี่ยในฟีด Facebook เนี่ยบางทีเราว่าเราไม่ได้ไปพีอะไรที่ไหนนะก็บางทีแค่พูดแค่นั้นเองไม่ต้องอะไรแค่แบบอยากกินพิซซ่าพิซซ่ามาเลย
ดิฉัน ดิฉันอะวัน ก่อน เออวันก่อนที่มานึกถึงว่าเออเราอยากไปซื้อไอ้
อืม
sport bra อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
โอ้มา
ใน Instagram ใน Facebook ใช่ไหมเออ
เออ
บางทีแค่คิดอืม
นี่ AI จะมาสิงไม่ได้นะ
<laughs>
AI จะมาสิงสู่กันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละถึงบอกว่าไอ้เรื่องออมอะแทบไม่เป็นปัญหาไอ้เรื่องที่มันท้าทายคือควบคุม ความอยากของตัวเองยังไงไม่ให้มันไปตาม
บางคนน่ะแก้เครียดด้วยอยู่บ้านเยอะมาแก้เครียดด้วยการช้อปปิ้งออนไลน์น่ากลัวมากนะคะต้องระมัดระวังกันอืม
อืม เอาเหรอ อืม อืมนะคะก็ตรงนี้แหละแล้วก็อย่าลืมด้วยสร้างเครื่องมือที่ช่วยลดความเสี่ยงในชีวิตดิฉันกำลังหมายถึงประกัน
ค่ะ
ออมเผื่อฉุกเฉินไม่พอถ้ามีกำลังในการที่จะซื้อประกันหรืออะไรยังไงไว้อะไร
อืม
เนาะจากโควิดเราเห็นมาผู้คนจำนวนมากที่แบบเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยครอบครัวที่อยู่ข้างหลังถ้าท่านมีครอบครัวมีอะไรยังไงก็ดูในจุดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบทเรียนที่2ก็คือเรื่องของวินัยทางการเงินคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณรอดโควิดจากครั้งนี้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และ ถ้าท่านรอดไปแล้วนะ <laughs> สิ่งที่ควรจะทำอย่างที่3เลยก็คือหลังจากนี้เลยนะก็คือทำแผนการเงินล่วงหน้าไว้
ค่ะ
พูดให้เข้าใจง่าย มีเป้าหมายทางการเงิน
อืม
หัดมองอนาคตหัดมองอนาคตหัดมีเป้าหมายทางการเงินหัดทำแผนอะไรที่มันล่วงหน้ามั่งไม่ใช่ใช้ชีวิตเดือนต่อเดือนปีต่อปีอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะสั้นกลางยาวก็ได้เนาะเป็นแบบแผนระยะสั้นหน่อยก็ได้เอาช่วงแรกๆนะคะต้องเก็บเงินไว้เพื่ออะไรทำอะไรซื้อบ้านต้องเป็นหนี้ก็ต้องหมดเท่าไหร่วางเป้าหมายไปเลยหมดหนี้บ้านหมดหนี้รถภายในกี่ปีอะไรเงี้ยเราจะได้มี
อืม อืม
อะไรให้มันพุชให้เราไปข้างหน้าเนาะพอถึงอ่ะก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ก็ได้ลองเป้าหมายสั้นๆก่อนก็ได้อะไรเงี้ยเนาะอืมค่ะ
อืม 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 จริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะคุณจิตอันนี้เป็นสิ่งที่แบงก์ชาติเขาพูดไว้ว่า3บทเรียนใช่ไหมที่โควิดครั้งนี้สอนเราว่า
คิดทันเรื่องเงินท
ค่ะ
หลังจากนี้เราควรใช้ชีวิตยังไงใช้เงินยังไงอะไรยังไงจริงๆมันมีเรื่องจิปาถะที่ดิฉันว่า เราต่อเติมได้อะเช่น เราต้องหมั่นคบ <laughs> จะพูดไงดีปรึกษาดีกว่าปรึกษาหรือ
ค่ะ
สนใจใฝ่รู้ในสิ่งที่ มันเกี่ยวกับเรื่อง ช่วยเหลือในเรื่องที่เราเนี่ยวางแผนการเงินได้เช่นง่ายๆเลยอย่างเงี้ยแทนที่จะไป
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างวิกฤตโควิดครั้งนี้มันเห็นชัดไงว่าทุกคนเดือดร้อนเรื่องเงิน แทนที่เราจะไปดู อะไรอะไรนะ ดาราคนนั้น <laughs> ต่อเต่าเป็นแฟนกับคนนี้เอาเลิกกับคนนั้นอะไรอย่างนี้
อืม
วิ่งไปดูเพจโค้ชหนุ่ม อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อืม
อะไรที่มัน
เอาตัวไปใกล้ชิดกับอะไรที่
เอาตัว คุณจิติมาพูดถูกดิฉันกำลังจะพูดอย่างนี้แหละ
เอาตัวไปใกล้ชิดหรือเพื่อนก็คุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ดิฉันจะพูด ดิฉันจะพูด hardcore ว่าเลือกคบคนหรือ <laughs> มันก็จะดูคือพาตัวเองไปอยู่ในสังคมไปอยู่ในใกล้ชิดกับ คนที่เขารู้จักวางแผนการเงินที่เขา
ค่ะ
คำแนะนำเราได้ว่า
อืม
เฮ้ยอันนี้มันไม่ดีเนาะอันนี้ทำไมไม่ลองอันนี้ล่ะลองเปลี่ยนมา
ค่ะ
อันนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือน
ค่ะ
เป็นให้ความให้แง่มุมในการ
บางทีมันเป็นการให้แรงบันดาลใจด้วยคุณกาญจนาดิฉันได้อยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะใน Facebook ก็จะเป็นกลุ่มที่คนอ่ะออมเงินคุณกาญจนาแล้วก็มาแชร์การออมเงินการลงทุนอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออตรงเนี้ยบางทีมันเห็นมันก็มาเป็นแรงผลักดันนะคือไม่ได้ว่าเออมากมากต้องเก็บมากเก็บมาแต่เราจะเห็นเลยว่าเออแต่ละคนเขาเอาวันนี้เก็บแบงค์50มีทุบกระปุกหมูเอาไปลงทุนอันนี้เดือนละ 500วันละ100อะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นอะไรเสพอะไรแบบนี้บ่อยๆอ่ะเออมันจะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแรงผลักดันให้เราเวลาที่จะใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยั้งคิดนะคุณกาญจนาเออหรือเราอยากจะมีเป้าหมายแบบนั้นบ้างอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ช่วยได้ช่วยได้จริงๆที่คุณกาญจนาบอกอืม
เออ อ่า อย่างเงี้ย อืม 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 อย่างเงี้ย เออ ใช่ อย่างเงี้ย อ่า อืม ได้ ใช่ ขัดใจตัวเองบ้างไม่ใช่แบบอยากได้ไปซะทุกอย่างอยากช็อปไปซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เหลือนี่มันเป็นเรื่องปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆแล้วที่เป็นเรื่องที่แบบ เออ เราอะนะก็ต้องแบบ แต่จริงๆถ้าคนติดตามรู้ใช้เข้าใจเงินมาตลอดนี้
ค่ะ
นะคุณจิติมาเขาก็คง ผ่านการพูดคุยกับเราแบบนี้มาตลอดเป็น10 ปีก็น่าจะฟุ่มเฟือย <laughs> เรื่องของการฟุ่มเฟือยน่าจะเบาบางอะไรแบบ
อืมค่ะ
แต่จริงๆไม่เกี่ยวกันนะคะหมายถึงถ้ากระเป๋าสตางค์ท่านถ้าท่านมี กำลังในการที่จะซื้อแบบโอ้โห
อืม
sport car
อันนี้ก็ไม่เป็นไร
รถซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องที่
สิ่งสำคัญคือมันคือการตามกำลังของแต่ละคนนะนะคุณกาญจนา
ตามกำลังของแต่ละคน
เราคุยเสมออืมค่ะ
ใช่แต่ข้อสำคัญพอจบเรื่องนี้ดิฉันบอกเลยว่าเรื่องการเก็บเงินฉุกเฉินเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนหลังจากนี้ไปต้องตระหนักมากที่สุดอืม
ค่ะแล้วจะเก็บยาวกว่าเดิมด้วยคุณกาญจนาหลายๆคนอุ่นใจบางคนอุ่นใจ 6เดือนเมื่อก่อนตามสูตรเดี๋ยวนี้รู้ว่า6เดือนอ่ะไม่พออย่างตอนเนี้ยเท่าไหร่แล้วคุณกาญจนาปีกว่าแล้วนะใช่ไหมคะปีกว่าก็โหเงินสำรองฉุกเฉินอ่ะหมดแล้วล่ะคุณกาญจนามันก็ต้องหาเติมเข้ามาแล้วก็รายได้มากกว่าหนึ่งทางอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเริ่มตระหนักมากขึ้นจริงเราก็คุยกันตลอดนะต้องสิคุณกาญจนาใช้คำว่าชีวิตต้องมีหลายรันเวย์อันเนี้ยใช่เลย
ให้รอดไปได้ อืม อืม ดีกว่า อืม ใช่
อ่าค่ะ
ใช่ อืม คือตอนเนี้ยเนาะอยู่บ้านดิฉันก็รู้ว่าทุกคนแบบอยู่ในบ้านบางคนอยู่ในคอนโดอยู่ในบ้านมันก็ บางคือ ลองคิดดูเอ๊ะตัวเองเสาะหาซิตัวเองมีพรสวรรค์เรื่องไหนอะไรที่มันพอจะมาเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาได้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
ลองดูค่ะ
อืม นะวันนี้ก็ฝากกันเนาะเป็นข้อคิดดีๆเป็นกำลังใจไม่มีอะไรแน่นอนวินัยทางการเงินก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็เรื่องของการวางแผน มองไปข้างหน้าตั้งเป้าหมายในเรื่องของการเงินก็จะช่วยให้เราผ่านเนาะวิกฤตนี้เราอาจจะตะกุกตะขักหน่อยแต่เชื่อแน่ว่าครั้งหน้ามาอีกเรารอดละวิกฤตนะ
ค่ะ
<laughs> เตรียมพร้อมรอข้างหน้านี้เป็นการเราได้เรียนรู้ไงได้เจอจากประสบการณ์ตรงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะคุณกาญจนา
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยคุณกาญจนาเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนาะเราเจอกันใหม่นะคะค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณกาญจนาหงส์ทองนะคะคุณผู้ฟัง